มันเนี่ยมันแม่นดีเนาะ โอ้ดีบ่บ่ห้ามปูน
สวัสดีทุกคนทุกท่านครับกับบรรยากาศยามเช้าวันนี้ปู่ผ่องมาแต่เช้าเลยเดี๋ยวเราไปดูปู่ผ่องกันนะครับ
เพราะเพื่อนนอนใส่เจ้าเมื่อคืนนี่นะ
นอกคือเก่า
เอา
ตอนนี้สองช่างกำลังปรึกษากันอยู่
คนหนึ่งนอนในคนหนึ่งนอนนอก
อ
ว่าจะเร่งทำห้องให้พ่อฟื้นนะฮะ
ื ม
นี่นะมันแห้งแล้วล่ะเดี๋ยวสิไปกวาดได้อยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวกินข้าวก่อนกินข้าวแล้วกัน
อืม ตั้งวงกบ
ตามมากบ
ก็แล้วก็สาดอีกจักหน่อยก็สิแล้วมื้อนี้ห้องนี้
แมน
ไม่แน่แต่อุปกรณ์ไฟมาก็สิเดินไป
บ่แม่น
ยัง
ป่า วันพระบ่มื้อ
อ๋อวันพระเหรอวันนี้น่ะ
บ่แม่นนะ
โอ้
อือปูแบกบันไดมาและบัดนี้
โอ้
อืม
แข็งแรงเลยเนาะแบกบันไดเลย โอ้โห
มันเด้อต้มปลามรณะ
เออ
ฮะ
มันคือวางสั้น
เอา
ซื้อเป็นตัวโหดแท้
ว่าเราไปไปปล่อยผัด
เมนูเด็ดต้มปลามานะ
ได้สามตัวปล่อยสองตัว
ป่าหมดนะเอา
ปล่อยตัวน้อยหั่นบ่
บ่
ปล่อยตัวหน่อย
ตัวมันยักษ์เลยแล้ว
อืมโอ้ไปว่าได้ปลาหลายบ่
ฮะ
อืม
สามตัวบ่เพิ่น
เมื่อวานนี่
ปลาบ่บืนบ่พอ
เอาปลาสามตัวปลาคอ
เพิ่นบืนนี่แหละมานี่
บ่
ใหญ่อยู่บ่พอ
โอ้ย
น้ำแข็งเลย
เอา
โอ
เลย
นี่ตัวหนึ่ง
้
เอานี่ตัวหนึ่ง
ไว้ไว้ไว้ปูเจ้าเสียหยังน่ะ
ตัวที่ติดตัวที่ติด
ไปขึ้นนะแม่
ไว้ไว้ไว้อย่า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 เจ้าสิ
แม่นบ่
ฮะ
คืนเองดอก
จับไปเราจุดเดียว
เออ
บ่ติดให้เพิ่นจักหน่อย
อืมจับไปเราเด้อ
ปู่ผ่องจะติดปฏิทินนะครับ คือใบสร้างพันติดครับปู
เดี๋ยวสิติดดอกปลาไว้รถ
เอาไว้หั่นละพอ ไว้หั่นละปูเดี๋ยวติดให้เพิ่นติดให้ครับ
แล้ว แล้วอยากติดบ่
มันแล้วตัวห้องเลย
ได้แล้ว
ครับ จังตอกตะปูเอาก็ได้ตอกตะปูแขวนก็ได้ครับ
เราตะปูเราแขวนไว้นั่นละเดี๋ยวคืนดอก
ครับ
อัน
ตกมามันสิเจ็บ
ต้องมาที่เจ็บ ความตั้งใจของเราแล้วมาแล้วอยากจะติดไว้ให้
นึกว่าพระเจ้า
ตั้งกล้อง
ตั้งกล้อง
ครับ กล้อง
ตั้งกล้อง
ตั้งกล้องอ่า
ครับ
เอาตะปูก็มีเลย
นี่อยู่ครับผมเอามาให้ครับตะปู
ปู่ผ่องกำลังติดปฏิทินนะครับทุกคน
นะ เอาตะปูให้ปูแป๊บนึงนะครับ เอฟ ซี ตะปูตะปูนะครับ
ดูนะฮะพี่น้องนะ
เอาตะปูให้ปูแป๊บนึงนะครับเนาะในนี้มันจะมีตะปูอยู่ที่
ลูกกับพ่อนะฮะนะถ้าอยากทำอะไรนะต้องทำเลยนะ
ทำเลยดิ ไม่รอ แต่ไม่รอ
ไม่น่าล่ะอ่าลุงพลได้ใครนะได้ปู่ผ่องนี่เองนะฮะ
ตะปูนี่ก็ได้ปู ตะปูสกรูยิ่งเอาก็ได้ครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ
นี่ครับผมเอาตะปูยิ่งเลยนะครับนี่
สวัสดีครับ
ตะปูน้อยนี่ยิ่งสกรูเอา
นิ่งเลย
นี่นะนะ เดี๋ยวเจาะอันนี้ให้ปูแป๊บนึงนะครับ เอฟ ซี
เอาเลย
น่าให้เขาติดให้ก็ได้
โอ้บ่มีไฟก็ได้เนาะไฟแล้วเนาะ
ได้อยู่ ไม่ต้องใส่ไฟปู ตะปูยิ่งเอาเลยนะ เอามองนี่นะปูเนาะ
มองใกล้ๆ เอาหยับไปกับถูก
พี่นะ
โอเคไปเลย
กดข้าวผิดนะสิได้ นี่เนาะสูงไปบ่
เอาเลย เลยตะปูที่เจ้านะ
มันสิได้มองนี่เป็นปูเป็นไม้นะ
เออเอออันนี้ไปอีกผมไปนั่งไหนไหมเออเออ นี่แหละ
มีอีกหนึ่งแผ่นนะครับ อ๋อมีสามทั้งหมดสามแผ่นติดทั้งสามแผ่นเลย
รูปหล่อเจ้า
เป็นไรมันก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขบอกอยู่เพราะว่าอะไรมันก็ของเป็นเบิด
นี่ครับ
มันบ่ได้ต้อง
เอามองนี่นะปูเนาะ
อ่ะ
นี่เนาะ
ต่อกันไปหั่นละ
อันนี้คือคือสิ่งที่ตั้งใจไว้ที่มาแต่เช้าเนี่ยคือสิมาติดอ่ารูปในหลวง
เออ ตั้งใจมาเลย
อ่าที่ปู่ ผ่องตั้งใจมาแต่เช้านี่คือมาติดรูปนะฮะรูปในหลวงเนาะ
คิดว่าอันใดอันใดมันก็เป็นของเพิ่นของเพิ่นของผ่านเพิ่น
ให้แอดใจเป็นคนติดนะฮะ
เออ ฮะ อ้าวกินมาได้ข้าวแท้
แล้วนะครับ เดี๋ยวปฏิพร้อมบ่ปู ขึ้นไปอีกบ่ จะยึดติดแค่นี้บ่ครับ
ข่อยว่ามีมีดกระตัดอยู่ ตั้งไก่คือเอามานำอยู่คือบ่เห็นนะ นี่อยู่ในรถ มันไม่ไม่ตั้งไก่หน่อยมัน
รูปที่ติดวันนี้นะฮะ
มันอยู่อยู่บ่ครับมันเป็นปูน บ่มั่นใจเด้งานปูนมันสิอยู่ มันเป็นแม่นประเต็บอันนั้นแม่ปู
นะ
มันสิอยู่อยู่บ่ปูมันบ่แม่นประเต็บไอ้นั่นน่ะนะ
บ่อยู่บ่
จักครับ
อยู่อยู่ก็ชั่วคราว ก็ได้ ใครก็ล่มปิวไปแล้ว
มันสิใส่ปฏิจักหน่อยมันสิได้อยู่ ปฏิอยู่นี่
ครับ
ไปพี่ชัย
ก็ช่วยกันติดนะฮะช่วยกันติดเนาะ
ผ่านลงมาหน่อยอีก
กลาง
กันลม
ส่วนด้านนู้นก็กำลังกินข้าวกันนะฮะ พร้อมเริ่มงานพรุ่งนี้เช้า
หวยทายอยู่หม้องไหนรถลุงมีแต่รถเจ้าของรถเจ้า
มันบ่ค่อยอยู่แล้วปูเป็นปูนกาว
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับเพิ่นติด รูปในหลวงเนาะลุงพองเอามาลาเซาเพิ่นเอารูปในหลวงมาติดอยู่ถุงหน้าลุงเถียงหน้าลุงพลนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้
อ่ะไว้เจอคลิปต่อไปครับขอลงคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ